ก็ต้องเคี้ยวเยอะนะอันเนี้ย Oh my gosh เข้าสู่1 ล้าน subscribe จัดไป สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้ครับทุกคนเราจะมารีวิวเนื้อแพงที่แบบแพงจริงอันนี้คือแบบชิ้นเนี้ย 1,700 แล้วครับทุกคนโอ้โหแบบแพงของจริงอันนี้คือแบบเกือบ 2,000 นะครับชิ้นเดียวที่เนี้ยสเต็กตรงนี้ครับทุกคน เนื้อแพงกับเนื้อที่ถูกนะครับอันนี้คือสเต็กที่เราซื้อนะครับซื้อจากตลาดนะครับตามตลาดเลยตรงนี้เองครับทุกคน60 บาทนะครับ มาเปรียบเทียบกันดูว่าอันไหนมันจะอร่อยกว่านะครับเราจะต้องรู้ว่าโอเคอันนี้มันคุ้มจริงหรือเปล่าครับทุกคน 2,000 ก็ไม่ใช่เงินน้อยมันเยอะนะครับทุกคนแต่ถ้าคุณภาพมันดีก็ลองกินก็ได้นะเดี๋ยวตอนนี้ครับทุกคนเอาแพงสุดมาก่อนก็ 1,700 ที่เราพูดถึงตะกี้นะครับทุกคนอันนี้มันจะเป็นส่วนของ rib eye นะครับตรงนี้ครับจัดเป็นคู่กับ rib eye นะครับราคากลางๆครับทุกคนต่อไปครับก็เนื้อที่แพงๆนะครับอันนี้ครับมันจะเป็นส่วน tenderloin นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับทุกคนจัดคู่กับเนื้อ 60 บาทนะครับตามตลาดนัดเลยครับแล้วตรงนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นเซอร์ลอยนะครับราคา 1,400 บาทนะครับทุกคน จัดคู่กับเนื้อมาจากออสเตรเลียครับราคา309 บาทครับทุกคนเนื้อแพงๆเรามาจากร้านฟูราโน่ครับทุกคนอ่านทุกอันเลยนะซึ่งทุกคนสามารถแบบสั่งซื้อจากบ้านก็ได้นะครับก็เขาจะมีบริการการส่งนะครับถึงบ้านของคุณนะครับทุกคนแล้วฮัทก็เคยกินมาก่อนครั้งหนึ่งกับพี่เต๋าสามารถรับชมคลิปนั้นได้นะครับตรงนี้นะครับของพี่เต๋านะครับไปดูกันเพราะว่าอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เคยกินเนื้อ AC มาก่อนครับทุกคนเดี๋ยวก็ยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ไปดูคลิปนั้นต่อนะครับทุกคนยังไงก็จัดไปเลยครับเจอกัน มาแล้วครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเราจะลองเซอร์ลอยน์ไปก่อนครับทุกคนซึ่งเราดูออกได้เลยว่าอันไหนของแพงอันไหนของถูกอันนี้คือให้ก็ดูออกได้นะคุณผู้ชมดูออกได้ปะตรงไหนตรงไหนอันนี้แพงหรือว่าอันนี้แพงอันนี้เอาจริงๆนะอันนี้ก็ถูกตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็แพงครับทุกคนก็ดูออกได้ว่าตรงนี้ก็มันดูแบบดีกว่าคุณภาพกว่านะครับแต่รสชาตินะ เราต้องเน้นรสชาตินะครับทุกคนรสชาติก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ครับคือถามก่อนว่าเซอร์ลอยน์หรือว่าเซตนอกมันเป็นส่วนไหนของวัวแฮทเองก็เอาจริงนะก็ไม่รู้ครับทุกคนก็นั่นแหละก็สันนอกปะ แล้วก็สันนอกนั่นแหละ <laughs> งงหิวข้าวครับทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ต้องอย่างนี้แหละอดทนเพื่อจะมาทำคลิปรีวิวนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว ทางนั้นมาเลยครับทุกคนเราจะมาย่างกันดีกว่านะครับเฮ้ยก็หิวแล้วอยากกินแล้วจริงๆอยากรู้ว่าอันไหนมัน จะดีกว่าครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ อันนั้นก็ถูกๆครับทุกคนได้เสียงพวกแบบ เฟี้ยวอ่ะฟินดีครับทุกคนชอบอ่ะมาครับมาครับอันแพงอ่ะ <laughs> อันนี้คือเปรียบเทียบจากเสียงอย่างเดียวนะครับทุกคน อันนี้ดีกว่าครับแค่จากเสียงตามเสียงนะไม่ได้บอกว่ารสชาติมันดีกว่านะ ชอบอ่ะ เสียงตอนย่างคือแบบ ประเด็นก็รู้สึกว่าเนื้อที่มันแพงกว่ามันจะได้แบบเร็วกว่าครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นวางตรงนี้ไปก่อนครับ ในที่สุดครับทุกคนเนื้อก็ได้แล้วนะครับวู้ฮู้ เฮ้ยโคตรหอม <laughs> ส่วนของแบบอันที่มันถูกก็มันหอมเหมือนกันนะแต่ว่า <laughs> ก็หอมกว่าครับทุกคนคือ บอกเลยมันตรงนี้หอมกว่าหอมสุดแล้วจริงๆอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะทำการหั่นกันแล้วก็เริ่มชิ้นนะครับแต่ละชิ้นนะครับแล้วก็รีวิวไปรีวิวมาครับทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าฮัทก็แบบรีวิวได้ทุกอย่างเลยนะ ทุกคนเราได้เวลาแล้วครับที่จะมาลองกินกันนะครับตอนนี้ครับทุกคนเอาอันที่ถูกๆไปก่อนครับทุกคนเราจะได้แบบคาดหวังไม่สูงอ่ะ เนาะมาครับมาครับ300 บาทเป็นยังไงครับก็ลองลุยดูกันนะครับผมมาครับ ก็คือกินไปแล้วรสชาติก็มันโอเคอยู่นะ ใส่เกลือก่อนครับให้โอกาสนะมา อย่าบอกว่าหัดมาได้ให้โอกาสนะมาลุยลองดูก่อนครับ ใส่เกลือก็อร่อยขึ้นนะ ตอนเคี้ยวก็มันจะเคี้ยวยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะกินได้ครับกินได้ก็มันจะเป็นสเต็กทั่วๆไปนั่นแหละลองอันนี้ก่อนครับทุกคนอันที่มันแพงๆนะครับดูก่อนนะครับคนผู้ชมหอมมากหอมมากอะมาครับมาครับ Oh my gosh คือเข้าใจคำว่าละลายปะที่เราจะแบบเคี้ยวไปเคี้ยวมาแล้วก็มันละลายอ่ะมันละลายอ่ะมันเข้าปากของเราแล้วมันละลายครับทุกคนนะ มันอร่อยมากเลยนะครับทุกคนบอกเลยเราไม่ได้สปอนในคลิปนี้ครับทุกคนนี่คือแบบแฮทพูดตามความจริงเลยนะมันอร่อยครับยกให้เลยเนื้อที่มันแพงกว่าครับทุกคนชอบมากที่สุดอร่อยอ่ะจริงๆ ทุกคนต่อไปครับเราจะกินลิปอายนะครับซึ่งลิปอายที่มันแพงๆอ่ะ1,700นะครับอันที่มันแพงที่สุดของวันนี้ครับทุกคนแล้วก็อันที่เราจะเปรียบเทียบครับก็นำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะครับราคาจะอยู่ที่250ครับทุกคนก็ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน มาครับมาครับเสียงนะเสียงตรงนี้ ย่างไปเรื่อยๆครับทุกคน แค่ดูนะดูนะน้ำมันอ่ะที่มันออกจากตรงนี้ก็เยอะพอสมควรครับมันเพราะว่ามันจะอร่อยกว่าแน่ครับทุกคน เดี๋ยวครับทุกคนตอนนี้เราจะมารีวิวตรงนี้นะครับว่าอันไหนมันจะอร่อยกว่าครับทุกคนนี่คือ 1,700เลยนะแพงสุดเท่าที่เรามีอยู่อันนี้ก็คือ250นะครับก็นำเข้าด้วยเหมือนกันครับทุกคนก็ดูว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันครับทุกคน บอกเลยว่าคือก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นที่จะกินอันนี้ครับทุกคนคือแบบอยากกินมากเลยอ่ะ โอ้ หั่นง่ายมากครับทุกคนว้าวตรงนี้ครับ เนื้อกลางๆครับเป็นยังไง มาดูครับทุกคนคนผู้ชมดูสิครับอันนี้ของแพงอันนี้ก็ของกลางๆครับทุกคนตรงนี้ครับ กลิ่นก็โอเคอยู่นะสเต็กกลิ่นเหมือนสเต็กทั่วไปนี่แหละ รสชาติเป็นยังไงก็มาครับ ปกติเลย อ่ะ <laughs> ก็ปกติแหละครับทุกคนมันได้อยู่นะก็ต้องเคี่ยวเยอะนะอันเนี้ย มาลองกินอันที่มันแพงที่สุดครับ 1,700นะครับทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไง Oh my gosh มันอร่อยมากครับทุกคนมันจะมันมาน่ะแล้วก็มันจะละลายในปากเหมือนกันนะครับทุกคนคืออร่อยอร่อยแบบโอ้โห สุดยอดอ่ะที่สุดเลยนะจริงๆมาครับมาลองใส่เกลือนิดนึงครับดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะ <sighs> อร่อยมากอ่ะ คือมันจะนุ่มกว่าด้วยครับทุกคนมันจะนุ่ม เยอะมากแบบนุ่มกว่าเยอะเลยนะเดี๋ยวต่อไปครับทุกคนเราจะย่างเนื้อที่เราซื้อตามตลาดแล้วก็เนื้อแพงๆครับดูว่ามันเป็นยังไงครับทุกคนไปกัน ต่อไปครับทุกคนเราจะมาย่าง นี้ครับเนื้อถูกที่เราซื้อตามตลาดครับทุกคน60 บาทเลยนะกับเนื้อที่แพงๆครับทุกคนซึ่งตรงนี้ครับทุกคนมันจะเป็น tenderloin นะครับโอ้ มาดูกันว่าคุณภาพมันจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนครับมาเอาอันทุกๆลงก่อนครับลงก่อนครับ กินสเต็กกินสเต็กกินสเต็กเนี่ย ตอนย่างอ่ะคือสีมันจะคนละคนละแบบนะจริงๆอ่ะว้าว ถ้าพูดตรงๆนะก็คือเนื้อ จากตลาดก็จะดูคล้ายๆกับไก่มากกว่าครับทุกคน <laughs> เป็นยังไงครับทุกคนเนื้อที่เราซื้อตามตลาดตรงนี้ครับแล้วก็เนื้อที่แพงๆเนี่ยครับทุกคน คือสีมันคนละสีกันเลยมาครับลองอันเนี้ยเนื้อตามตลาดก่อนครับทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงครับ ตอนที่หั่นใช่ไหมครับทุกคนมันจะหั่นแบบยากกว่านะต้องอันเนี้ยต้องใช้แรงเยอะไปหน่อยครับหยิบมาแล้วครับเป็นยังไงครับกลิ่นเป็นยังไง กลิ่นก็เฉยๆอ่ะ สเต็กครับมาลุยกินครับ ก็มันเป็นสเต็กครับแต่ตามความจริงนะราคา60 บาทก็อร่อยเหมือนกันนะกินได้กินได้ต้องเคี่ยวเยอะเคี่ยวเยอะไปหน่อยมาลองกินอันที่แพงครับเปรียบเทียบกับเนื้อจากตลาดครับดูว่ามันเป็นยังไงครับมาครับมาครับ ตอนหั่นก็หั่นได้ง่ายมากครับคือแบบหั่นได้ง่ายมากเลยครับทุกคนแต่ตอนนี้ครับทุกคนเราจะมากินเนื้อที่แพงนะเปรียบเทียบกับเนื้อที่เราซื้อตามตลาดครับทุกคนดูว่าอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันครับทุกคนยังไงก็ลองลุยกันนะครับมาครับมาครับมาครับดูสิครับทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ ยกให้เลยครับยกให้เลยครับเนื้อที่แพงกว่าครับทุกคนมันแพงกว่าโดยที่มีเหตุผลมันอร่อยกว่าจริงๆนะคือก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงถึงจะให้เนื้ออร่อยกว่าได้ครับทุกคนเขาจะบอกว่าเลี้ยงวัวอย่างดีครับอย่างเช่นแบบทุกวันเข้าไปคุยกับวัวแต่ยังไงคือมันดีกว่ามันคุณภาพกว่ากินไปแล้วก็แบบรสชาติก็ดีกว่าเต็มกว่าแล้วก็มันจะละลายในปากด้วยครับทุกคนว้าวโอ้ทุกคนดีครับถ้าว่าคุณมีโอกาสที่จะไปกินที่ร้านนี้ก็ลองลุยดูว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวยังไงครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเราจะมีแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเจอกันครับทุกคนไปกัน